เตรียมเฮรับเงินอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม รอเลยเช็คสิทธิ์การโอนเงิน วันไหนมีการโอนเงินรอบสุดท้ายของเดือนพฤษภาคม หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มนี้ ในการโอนรอบนี้นำมารวมกันรับสูงสุดถึง 1,000 บาท ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน ยังเหลือโค้งสุดท้ายในการโอนเงินในเดือนพฤษภาคม 2565 นี้สำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งกลุ่มนี้รับสูงสุดถึง 1,000 บาท ติดตามรายละเอียดข้อมูลข่าวสารกันในช่องค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตตารางการจ่ายเงินรอบสุดท้ายของเดือนพฤษภาคม 2565 ค่ะ ยังคงมีการจ่ายเงินในวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 ให้กับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นนำวงเงินมารวมกันรับสูงสุดถึง 1,000 บาท ที่ Esan Zap กำลังพูดถึงอยู่นี้ก็คือเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน ซึ่งจะเป็นเงินเพิ่มให้กับผู้พิการที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีบัตรประจำตัวผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปจะได้รับสิทธินี้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะจำนวน 200 บาท ซึ่งถ้าหากมองกันแล้วในส่วนของเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ มีการจ่ายจากกระทรวงการคลังไปก่อนหน้านี้คือวันที่ 10 พฤษภาคม 2565 โดยผู้พิการที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอายุ 18 ปีขึ้นไป ได้รับสิทธิ์ในการโอนเงินเบี้ยความพิการผ่านบัญชีธนาคารไปแล้ว 800 บาท แล้วจะมาโอนเพิ่มอีกครั้งหนึ่งในวันที่ 22 พฤษภาคม 2565 เรียกว่าเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือนต่อคนสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วก็ได้รับสิทธิ์เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ วงเงินตรงนี้ถูกโอนเข้าไป 200 บาท รวมกับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการที่โอนเข้าบัญชีไปก่อนหน้านี้ รวมกันแล้วเป็น 1,000 บาทนะคะ ซึ่งวงเงินกดเป็นเงินสดได้สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะคุณผู้ชม ถ้าหากยังไม่ได้รับการโอนเงินก็สามารถติดต่อที่กรมบัญชีกลาง 022706400 ได้ค่ะ ตารางการจ่ายเงินสำหรับคุณผู้ชมที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังคงโอนแล้วก็จ่ายอย่างต่อเนื่อง หากชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ